สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นตัวละครใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นตัวละครเพียงตัวเดียวนะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะเรามาดูรายละเอียดนะครับรวมไปถึงวิธีการได้รับนะครับของเจ้า Creature ตัวนี้กันนะแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น TikTok แล้วมีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดนะครับของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูรายละเอียดนะครับของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆได้ทำการอัปเดตเข้ามาเมื่อเช้านี้แบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่อยู่ในธีม Monthly Mission นะครับหรือว่าตัวละครของภารกิจรายเดือนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Bäruw นั่นเองนะครับถ้าออกเสียงผิดไปเนี่ยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับโดยเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับก็จะเป็น Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะครับหรือว่าเป็น Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็มีการอัปเดตนะครับ Creature ตัวใหม่เข้ามาเพียงแค่ตัวเดียวก็คือเจ้า Bäruw นั่นเองนะโดยวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Bäruw ได้นะครับจากการทำภารกิจรายเดือนนั่นเองนะครับโดยวิธีการเข้าไปทำภารกิจรายเดือนเนี่ยนะครับเราสามารถกดเข้าไปที่ mission ทางด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับและให้กดไปที่ time ตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะมีภารกิจนะครับหรือว่า monthly mission ของเจ้า Bäruw อยู่นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจะเป็นเจ้าพารุกามะหรือว่าเจ้าเอเลี่ยนใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถูกแทนที่ด้วยเจ้า Bäruw หรือว่า monthly mission ของเดือนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับในการทำเพื่อรับเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ย7เงื่อนไขด้วยกันนั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขแรกเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยนะครับมีสปีชีส์ของ Creature เนี่ยนะครับทั้งหมดภายในเกมเนี่ยนะครับมากกว่า 25% นั่นเองนะครับภารกิจที่2เนี่ยนะครับให้เราทำการ login นะครับติดต่อกันเป็นเวลา 7 วันนั่นเองนะครับแล้วก็ภารกิจที่3เนี่ยให้เราทำการสุ่ม session กาชาหรือว่า boosted กาชานะครับจำนวนทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองนะครับโดย session กาชาแล้วก็ boosted กาชาเนี่ยก็จะอยู่ในหมวดกาชาตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ ตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับ Boosted กาชานะครับแล้วก็ station กาชาเนี่ยก็จะอยู่ถัดจาก Boosted กาชาเลยนั่นเองนะครับให้เราสุ่มนะครับตู้กาชา 2 ตู้นี้เนี่ยนะครับตู้ใดก็ได้รวมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ5ครั้งเงื่อนไขที่ 3 ก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขในการสุ่มตู้ 2 ตู้นี้เนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีโทเค็นของตู้นั้นๆซะก่อนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวโทเค็นทั้ง2โทเค็นอันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถหาได้จากการเล่นนะครับภายใน map Sonaria เลยนั่นเองนะครับก็จะมีโอกาสเกิดเจ้าตัวโทเค็นทั้ง 2 อันนี้เนี่ยนะครับอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะถัดไปนะครับภารกิจที่4นะครับให้เราเนี่ยทำการรีไซเคิลนะครับ30สปีชีส์นะครับให้เป็นตั๋วนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการรีไซเคิลเนี่ยให้เราไปที่ Inventory ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้กดที่สปีชีส์นะครับแล้วก็ให้หา creature ที่เราเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการย่อยไปนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะทำการย่อยเจ้าชายซ้อน1ตัวนะครับก็ให้ใส่เลข1ตรงนี้ไปนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการกด sell ได้เลยนะครับมันก็จะได้รับมาเป็นแต้มตั๋วนั่นเองนะครับซึ่งให้เราเนี่ยนะครับทำการย่อยทั้งหมดหรือว่าทำการรีไซเคิลหรือว่าทำการ sell เนี่ยนะครับทั้งหมด 30 ครั้งนั่นเองนะครับถัดมานะครับให้เราเนี่ยทำการสร้างรังนะครับแล้วก็วางไข่นะครับแล้วก็ให้ creature หรือว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยนะครับมาเป็นลูกหรือว่าเข้ามาฟักไข่ในรังของเรานั่นเองนะครับซึ่งต้องทำทั้งหมดเนี่ยนะครับ100 ครั้งนั่นเองนะแล้วก็ถัดมาให้เราทำการหาเจ้าตัวโทเค็นนะครับไม่ว่าจะเป็นโทเค็นของกาชาไหนก็ได้นะครับให้เราหาทั้งหมด 30 ชิ้นนั่นเองนะแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยทำภารกิจนะครับหรือว่า mission task นะครับของในการเล่นภายในเกมเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย50 ภารกิจนั่นเองนะครับโดยต้องไม่ซ้ำกันด้วยนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราทำครบทั้ง 7 ภารกิจแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับนะครับสปีชีส์ของเจ้า Bäruw มานั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีวิธีเนี่ยที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะซึ่งก็ต้องขอฝากร้านไว้นิดหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้รับเจ้า Bäruw เร็วๆนะครับหรือว่าอยากที่จะเล่นเจ้า Bäruw หรือว่าอยากที่จะครอบครองเจ้า Bäruw โดยที่ไม่ต้องไปนั่งทำภารกิจให้เสียเวลาเนี่ยหรือว่าให้ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถไปสั่งซื้อเจ้า Bäruw นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราก็มีเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจหรือว่าอยากที่จะได้รับเจ้า Bäruw แบบถาวรเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจของเราเลยนั่นเองนะครับสามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับก็จะเข้าไปสู่หน้าร้านของเรานะครับแล้วก็นอกเหนือจากเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเรายังมี creature มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับแล้วก็โทเค็นต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหากสนใจเนี่ยนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะได้เจ้า Bäruw นะครับโดยที่ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาหรือว่านั่งทำภารกิจให้ยุ่งยากนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Bäruw นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากมันเป็นภารกิจรายเดือนหรือว่า monthly mission นั่นเองนะครับก็จะค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนั่นเองนะเราไปดูกันที่ status ของเจ้า Bäruw กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับจะมีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ 7,000 นะครับ damage ในการโจมตีหรือว่าความรุนแรงในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 575 เลยนะ stamina เนี่ยอยู่ที่ 65ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 50 นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 6,000 ปอนด์นะแล้วก็ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 30 นะครับในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 60 นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Bäruw นะครับก็จะบอกว่า Bäruw เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มักจะอาศัยอยู่เพียงตัวเดียวนั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับมีความเชี่ยวชาญหรือว่าความเก่งกาจทางด้านการพรางตัวมากๆเลยนั่นเองนะพวกมันเนี่ยนะครับมักจะอดทนรอเหยื่ออยู่ในป่านั่นเองนะครับซึ่งหากว่ามีเหยื่อเนี่ยนะครับเข้ามาใกล้ๆบริเวณที่พวกมันเนี่ยนะครับทำการซุ่มตัวหรือว่าซุ่มโจมตีอยู่เนี่ยพวกมันเนี่ยนะครับก็จะทำการโจมตีใส่เหยื่อตัวนั้นเนี่ยนะครับเพียงครั้งเดียวเพื่อสังหารเหยื่อตัวนั้นได้เลยนั่นเองนะครับเนื่องจากพวกมันเนี่ยนะครับมีกรามอันทรงพลังนะครับแล้วก็มีแขนขาที่แข็งแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับสามารถที่จะโจมตีเหยื่อได้อย่างรุนแรงนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะโจมตีเหยื่อเพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะกำจัดนะครับหรือว่าล่าเหยื่อตัวนั้นได้สำเร็จเลยนั่นเองนะครับและนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับเจ้า Bäruw นะครับยังเชี่ยวชาญในการว่ายน้ำด้วยนะครับเนื่องจากหางของพวกมันเนี่ยนะครับมีลักษณะพิเศษทำให้พวกมันเนี่ยนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่ใต้น้ำนะครับได้อย่างคล่องแคล่วมากๆเลยนั่นเองนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมานะของเจ้า Bäruw นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันที่ความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Bäruw กันบ้างดีกว่านะครับโดยลักษณะพิเศษนะครับของเพศผู้ของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับก็จะมีคล้ายๆกับเป็นขนนะครับอยู่บริเวณใต้ปากนะครับด้านล่างนั่นเองนะครับส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับจะไม่มีขนเหมือนกับตัวผู้นะครับก็จะเป็นปากแบบเรียบๆแบบนี้ไปนั่นเองนะครับส่วนเพศผู้เนี่ยก็จะมีขนนะครับหรือว่าหนวดก็ไม่รู้นะครับอยู่บริเวณ ใต้ปากนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับลักษณะนะครับความแตกต่างของเจ้า Bäruw ระหว่างเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Bäruw เข้าไปภายในเกมกันบ้างดีกว่านะครับว่ารายละเอียดต่างๆภายในเกมของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดนะครับรวมไปถึงความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Bäruw เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Bäruw ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น creature ที่แบบค่อนข้างที่จะกลมกลืนกับธรรมชาติหรือว่าพุ่มไม้มากๆเลยนั่นเองนะครับโดยในร่างวัยเด็กของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับเล็กๆนิดนึงนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bäruw ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราควรที่จะเล่นเจ้า Bäruw นะครับบริเวณใกล้แหล่งน้ำนั่นเองนะครับในขณะที่เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับยังเป็นวัยเด็กอยู่นั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีนักล่าเนี่ยนะครับต่างๆที่ต้องการที่จะมาล่าเราเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับลงน้ำเพื่อหลบหนีนะครับหรือว่าหลบเลี่ยงจากนักล่าเหล่านั้นได้เลยนั่นเองนะครับเนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเจ้า Bäruw ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับมันมีขนาดตัวที่อาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่นะครับได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับแม้กระทั่งใน ขณะที่เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับอยู่ใต้น้ำด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเป็น creature ประเภท semi aquatic นั่นเองนะครับซึ่งถ้าดูเผินๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเจ้า Bäruw เนี่ยมันเป็น creature ประเภท semi aquatic นั่นเองนะครับเนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปนะว่าในลักษณะส่วนหางของเจ้า Bäruw เนี่ยมันเป็น creature ที่มีหางแบบลักษณะพิเศษเหมือนกับใบพายนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับสามารถที่จะอาศัยนะครับหรือว่าว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับเหมือนกับ creature ประเภท aquatic ตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะและนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับเจ้า Bäruw เนี่ยยังมีความสามารถพิเศษนะครับที่จะทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเก่งขึ้นด้วยนั่นเองนะในขณะที่เจ้า Bäruw เนี่ยอยู่บริเวณใต้น้ำนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเจ้า Bäruw ในร่างวัยเด็กเนี่ยจะเล่นง่ายมากๆเลยนั่นเองนะถ้าหากว่าเราเนี่ยหาถิ่นฐานนะครับหรือว่าหาที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับแหล่งน้ำหรือว่าใกล้กับทะเลนั่นเองนะครับโดยอาหารส่วนใหญ่ของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยผมแนะนำให้เราเนี่ยนะครับล่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็น creature ที่อ่อนแอกว่านั่นเองนะครับเนื่องจากเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีพลังโจมตีเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันจะง่ายมากๆเลยนะถ้าหากว่าเรานำเจ้า Bäruw ไปล่านะครับเหยื่อที่มีขนาดตัวเล็กๆนั่นเองนะครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะให้แนะนำเนี่ยนะครับสำหรับเจ้า Bäruw ในร่างวัยเด็กเนี่ยเราควรที่จะหาเหยื่อตัวเล็กๆนะครับเพื่อทานเป็นอาหารไปก่อนหรือว่าอาจจะหาเนื้อตาม map ก็ได้นั่นเองนะครับเนื่องจากเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมันเป็น creature ประเภท semi aquatic หรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นก็จะทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมีแหล่งอาหารที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินทางเพื่อหาแหล่งอาหารเนี่ยนะครับได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่านักล่าส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะอยู่บนบกใช่ไหมเราอาจจะไม่ค่อยเห็นนักล่าบริเวณใต้น้ำมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกนะว่าเจ้า Bäruw ในร่างวัยเด็กเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับรวมไปถึงการว่ายน้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับดังนั้นก็อาจจะยากสักนิดหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามีนักล่าที่ต้องการที่จะมาล่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับนักล่าตัวนั้นก็อาจจะว่ายน้ำหรือว่าอาจจะวิ่งตามเจ้า Bäruw ไม่ทันก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า Bäruw ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับก็เอาตัวรอดค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับเพียงแค่เราเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับเราไปดูเจ้า Bäruw ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับว่ารายละเอียดของเจ้า Bäruw ในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับแล้วก็ความสามารถต่างๆเนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นเจ้า Bäruw ในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับขนาดตัวเนี่ยใหญ่โตขึ้นอย่างมหาศาลเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bäruw ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าหน้าตาเนี่ยดูดุดันและก็ดูโหดขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับรวมไปถึงขนาดตัวแล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยสามารถที่จะโจมตีใส่ศัตรูนะครับได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bäruw ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยอาจจะ drop ลงไปจากในร่างวัยเด็กค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะเพราะว่าขนาดตัวของเจ้า Bäruw ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยมันใหญ่โตขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักตัวของเจ้า Bäruw เนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีข้อเสียก็คือจะทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยอาจจะเคลื่อนที่ได้ช้าลงเล็กน้อยนั่นเองนะครับแต่ว่าผมยังถือว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับยังเป็น creature ที่ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วแล้วก็ เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวพอสมควรเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วย status ขนาดนี้เนี่ยนะครับก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ creature ที่มี status ขนาดนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเชื่องช้ามากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับยังเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวพอสมควรเลยนั่นเองนะครับบวกกับยังมี status หรือว่าค่าสถานะต่างๆที่ค่อนข้างที่จะทรงพลังนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผู้เล่นสาย PVP หรือว่าสายต่อสู้เนี่ยน่าจะชื่นชอบนะครับหรือว่าเจ้า Bäruw เนี่ยน่าจะตรงโจทย์กับเพื่อนๆสายนี้มากๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bäruw ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันจะเคลื่อนที่ได้ช้าลงเล็กน้อยด้วยความที่ขนาดตัวมันใหญ่โตขึ้นใช่ไหมแต่ก็จะมีข้อดีก็คือด้วยความที่น้ำหนักตัวมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ขนาดตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับข้อดีในการที่มันมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็คือจะทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายจากการโจมตีเนี่ยนะครับได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็อย่างที่เราเนี่ยนะครับได้ดูค่า status ของเจ้า Bäruw ไปตอนต้นคลิปใช่ไหมเพราะว่าเจ้า Bäruw เนี่ยมันมีค่าพลังโจมตีหรือว่าค่า damage เนี่ยอยู่ที่ 525 เลยนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยนะครับหากมีศัตรูตัวที่เล็กกว่าเจ้า Bäruw หรือว่าอาจจะมีน้ำหนักที่น้อยกว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมาเป็นคู่ต่อสู้หรือว่าอาจจะเป็นเหยื่อของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเจ้า Bäruw เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายจากการโจมตีเพียง1ครั้งเนี่ยนะครับได้สูงสุดถึง 1,000 กับอีก 50 damage เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าพลังโจมตีเนี่ยมหาศาลมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องย้ำด้วยนะว่า creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับต้องเป็น creature ที่มีขนาดตัวเล็กกว่า หรือว่าอาจจะมีน้ำหนักที่น้อยกว่าเจ้า Bäruw ด้วยนะเพราะว่าถ้าหากว่ามีน้ำหนักตัวที่เยอะกว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับ damage หรือว่าความรุนแรงในการโจมตีของเจ้า Bäruw เนี่ยก็จะถูกปรับลดถอยลงไปนั่นเองนะครับโดยค่า status ที่ค่อนข้างที่จะทรงพลังขนาดนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะคิดว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเป็น creature tier 5หรือว่าระดับ 5 ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมันเป็น creature เพียง tier 4หรือว่าระดับ 4 เท่านั้นนะครับเพราะว่าก็ ตั้งแต่ที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยได้ทำการ recode มาใหม่เนี่ยนะครับเขาก็ทำการจัดอันดับนะครับหรือว่าแบ่ง tier ของ Creature เนี่ยนะครับตามขนาดตัวของ Creature ตัวนั้นๆนั่นเองนะครับซึ่งจากเมื่อก่อนเนี่ยนะครับจะจัดอันดับหรือว่าจัด tier ของ Creature แต่ละตัวเนี่ยนะครับตามค่า status หรือว่าตามความเก่งอะไรทำนองนี้ใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria เขาได้ทำการจัดอันดับนะครับหรือว่าจัด tier ของ Creature ภายในเกมเนี่ยนะครับตามขนาดตัวหรือว่าตามระดับตัวนั่นเองนะครับซึ่ง Creature ที่มีขนาดตัวใหญ่มากๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใน tier 5นั่นเองนะครับส่วน Creature ที่มีขนาดตัวที่แบบอยู่ในระดับกลางถึงค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ใน tier 4นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเป็น creature ที่อยู่ใน tier 4เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่ายังไงเจ้า Bäruw เนี่ยก็ต้องเป็น creature ที่จัดอยู่ใน tier 5อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นข้อเสียข้อหนึ่งของเจ้า Bäruw ด้วยนั่นเองนะครับเนื่องจากที่มันเนี่ยนะครับมีขนาดตัวที่อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดไซส์เดียวกันกับ creature tier 5ตัวอื่นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหากว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับต้องไปต่อสู้กับ creature ที่อยู่ใน tier 5จริงๆแล้วเนี่ยนะครับหรือว่า creature ที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าเจ้า Bäruw จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Bäruw ก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบด้วยนั่นเองนะครับเนื่องจากมีขนาดตัวที่เล็กกว่า แล้วก็มีน้ำหนักตัวที่น้อยกว่านั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมันจะมีพลังโจมตีที่มหาศาลก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยถึงแพ้ไปเนี่ยนะครับเจ้า Bäruw มันก็แบบถูก drop damage ลงนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็น creature ที่มีขนาดไซส์เดียวกันกับเจ้า Bäruw หรือว่าเล็กกว่าเจ้า Bäruw เนี่ยผมคิดว่าเจ้า Bäruw เนี่ยน่าจะเป็น creature ที่น่าจะเก่งที่สุดนะครับใน tier 4แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยค่า status ขนาดนี้แล้วก็พลังโจมตีที่มหาศาลขนาดนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ creature tier 1 tier 2 tier 3 tier 4เนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่มีตัวไหนแล้วที่จะต่อกรกับเจ้า Bäruw ได้นั่นเองนะครับถ้าต้องการที่จะกำราบหรือว่าเอาชนะเจ้า Bäruw จริงๆเนี่ยนะครับก็น่าจะมีแต่ creature ที่อยู่ใน tier 5เท่านั้นนั่นเองนะครับส่วนรูปร่างหน้าตาของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเห็นรูปร่างหน้าตาของเจ้า Bäruw แล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะคิดว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเป็น creature ที่อาจจะเป็นหมูป่าหรือว่าอาจจะเป็นหมีหรือเปล่าเหมือนกับผมตอนแรกใช่ไหมเพราะว่าในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้หรือว่าคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้บอกว่าเจ้า Bäruw มันเป็นหมูป่าไปใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพอไม่เห็นตัวจริงแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมันเหมือนกับหมีมากกว่านะแต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับจะไม่ใช่ creature ประเภทหมีหรือว่าหมูป่าเลยนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างตัวมันขึ้นมาเนี่ยนะครับจากบีเวอร์นั่นเองนะครับโดยบีเวอร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นสัตว์ที่มักจะสร้างเขื่อนตามแม่น้ำต่างๆใช่ไหมเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นนะครับเจ้าสัตว์ตัวนี้เนี่ยตามสารคดีต่างๆนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่อยู่ในประเภทของบีเวอร์นั่นเองนะครับโดยส่วนหางของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับที่เป็นเหมือนกับลักษณะใบพายเนี่ยนะครับก็ได้รับไอเดียเนี่ยมาจากตัวบีเวอร์นั่นเองนะแล้วก็ในส่วนปากเนี่ยนะครับก็จะได้รับนะครับไอเดียในการสร้างมาจากกับดักหมีนั่นเองนะครับก็เราสังเกตดูเนี่ยมันจะเหมือนกับปากของเจ้า Bäruw แบบเป๊ะเลยนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าด้วยความที่ผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาทำปากของเจ้า Bäruw ให้เหมือนกับกับดักหมีเนี่ยนะครับเนื่องจากต้องการที่จะสื่อว่า เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับสามารถที่จะกัดได้แบบทรงพลังเหมือนกับกับดักของหมีเลยนั่นเองนะครับและนอกเหนือจากบีเวอร์แล้วก็กับดักของหมีที่เป็นไอเดียในการสร้างเจ้า Bäruw ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Bäruw เนี่ยยังได้รับนะครับแรงบันดาลใจในการสร้างตัวมันขึ้นมาเนี่ยนะครับจากเต่า alligator ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าที่ผมดูแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเจ้า Bäruw เนี่ยมันไปคล้ายคลึงนะครับหรือว่าได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างตัวมันขึ้นมาจากเต่า alligator อย่างไรนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยรู้หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับไอเดียในการสร้างเจ้า Bäruw นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับไม่ใช่ทั้งหมูป่าแล้วก็ไม่ใช่ทั้งหมีเลยนั่นเองนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือตัวบีเวอร์นั่นเองนะครับส่วนทางด้าน gameplay ของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ค่อนข้างที่จะเก่งทางด้านการต่อสู้มากๆเลยนั่นเองนะครับเนื่องจากเราสังเกตได้เลยนะจากค่า status หรือว่าค่าพลังในการโจมตีของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นทางด้านการต่อสู้อยู่แล้วนั่นเองนะครับบวกกับเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับยังมีความสามารถต่างๆเนี่ยที่ทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเก่งขึ้นไปอีกทางด้านการต่อสู้นั่นเองนะครับโดย gameplay ของเจ้า Bäruw ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับมันจะเก่งในการต่อสู้นะครับกับ creature ที่อยู่ในไซส์เดียวกันหรือว่าเล็กกว่านั่นเองนะครับโดยถ้าให้จัดอันดับจริงๆเนี่ยนะครับ creature ที่อยู่ tier เดียวกันกับเจ้า Bäruw หรือว่าอาจจะต่ำกว่าเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีตัวไหนที่สามารถต่อสู้กับเจ้า Bäruw ได้แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหากว่าเรานำเจ้า Bäruw ไปเล่นจริงๆเนี่ยนะครับเราแค่เลือกเหยื่อหรือว่าเลือกคู่ต่อสู้นะครับที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับไม่ใหญ่กว่าเราเนี่ยนะครับก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับอีกทั้งเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับยังสามารถที่จะอาศัยได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับสามารถที่จะหาแหล่งอาหารหรือว่าล่าเหยื่อเนี่ยนะครับได้หลากหลายวิธีมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เป็น creature ที่น่าจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะแล้วก็เหมาะกับการนำไป PVP อย่างมากเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Bäruw นั่นเองนะครับเราไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Bäruw กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Bäruw กันก่อนแล้วกันนะครับโดยความสามารถแรกเลยก็คือความสามารถ Defensive Injury นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากมีศัตรูมาทำการโจมตีใส่เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ Injury นะครับโดยเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมีความสามารถ Defensive Injury อยู่ที่ 1 แต้มนั่นเองนะครับความสามารถที่ 2 คือความสามารถ Agile Swimmer นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในน้ำเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับจะได้รับ buff นะครับในการฟื้นฟูค่า stamina หรือว่าค่าความเหนื่อยเนี่ยนะครับในระดับหนึ่งแล้วก็ยังได้รับค่า stamina เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะแล้วก็จะทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับสามารถที่จะดำน้ำได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะความสามารถที่3นะครับคือความสามารถ Bleed Attack นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Bäruw ทำการโจมตีใส่ศัตรูไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Bäruw เนี่ยจะทำการสร้างบาดแผลนะครับฉกรรจ์ให้กับศัตรูเลยนั่นเองนะก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะเลือดไหลไปนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมีความสามารถ Bleed Attack อยู่ที่ 4 แต้มด้วยกันนั่นเองนะความสามารถที่ 4 คือความสามารถ Block Frostbite นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถในการต้านทานฤดูหนาวหรือว่าอากาศหนาวนั่นเองนะโดยเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมีความสามารถ Block Frostbite อยู่ที่ 100% ก็หมายความว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับจะไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ Frostbite หรือว่าสถานะหนาวเย็นเนี่ยนะครับแบบ 100% เลยนั่นเองนะครับถัดมาคือความสามารถ Injury Attack นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Bäruw ทำการโจมตีใส่ศัตรูเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะ Injury ด้วยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bäruw มีความสามารถ Injury Attack เนี่ยอยู่ที่ 4 แต้มนั่นเองนะครับความสามารถถัดมานะครับคืออันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของเจ้า Bäruw นั่นเองนะโดยเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับจะมีจุดอ่อนก็คือเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับติดลบนะครับทางด้านความสามารถ block burn อยู่ที่ 25%นั่นเองนะครับหมายความว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะติดสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้ได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายคือความสามารถ Wing Shredder นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Bäruw ทำการโจมตีใส่ creature ประเภท Flyer หรือว่า creature ประเภทตัวบินไปแล้วเนี่ยนะครับ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะ Wing Shredder ด้วยนั่นเองนะครับโดยจะทำให้ creature ตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะบินขึ้นไป หรือว่าไม่สามารถที่จะใช้ปีกได้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหากเจ้า Bäruw ทำการโจมตีใส่ creature ประเภท Flyer แล้วบังเอิญติดสถานะ Wing Shredder ไปแล้วเนี่ยนะครับหมายความว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกำจัด creature ตัวนั้นๆเนี่ยนะครับได้อย่างง่ายดายเลยนั่นเองนะส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้นะครับของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับความสามารถแรกเลยก็คือความสามารถ Dart นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Bäruw สามารถที่จะพุ่งตัวนะครับในบริเวณใต้น้ำได้นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับอาศัยอยู่บนบริเวณผิวน้ำเนี่ยนะครับแล้วทำการแหงนหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับเจ้า Bäruw ก็สามารถที่จะกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าจากผิวน้ำได้นั่นเองนะครับความสามารถที่ 2 คือความสามารถ Speed Steal นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเจ้า Bäruw จะทำการขโมยนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของ creature บริเวณรอบๆตัวมาเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแต่จะทำให้ creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเคลื่อนที่ได้ช้าลงนั่นเองนะครับก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับกับการใช้ในการล่าเหยื่อนั่นเองนะครับโดยจะทำให้เหยื่อเนี่ยนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะครับแต่ว่าเจ้า Bäruw เนี่ยก็จะวิ่งตามเหยื่อได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็คือความสามารถในการ grab หรือว่าความสามารถในการคาบนั่นเองนะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับความสามารถนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Bäruw หรือว่าเจ้าบีเวอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature ที่เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องย้ำอีกทีนึงนะถ้าเป็น creature ที่อยู่ในไซส์เดียวกันหรือว่า tier เดียวกันกับเจ้า Bäruw เนี่ยผมคิดว่าเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับเก่งที่สุดใน tier หรือว่าในชั้นแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นหากเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสาย PVP นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะแนะนำเจ้า Bäruw นะครับเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วกว่า creature ตัวอื่นนะครับที่มีค่า status ประมาณนี้นั่นเองนะครับสองก็คือมีค่า HP ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ damage ที่รุนแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับสามก็คือมันสามารถที่จะอาศัยได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนั่นเองนะครับทำให้เจ้า Bäruw เนี่ยนะครับมีวิธีการเล่นเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็4เลยก็คือเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าเหยื่อได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็สามารถที่จะหาแหล่งอาหารได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นข้อดีทั้งหมดนะของเจ้า Bäruw นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะนะครับกับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่หรือว่าเพื่อนๆสาย PVP มากๆเลยนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปทำภารกิจกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจนะก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Bäruw ได้ที่เพจของเราเลยนั่นเองนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Bäruw เนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเกี่ยวกับเจ้าบีเวอร์สุดเถื่อนตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ